ไปนะคะเราจะมาเรียนสาระที่สองเล่มที่หนึ่งกันนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆเปิดมาดูหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ อาชีพในฝันนะคะเด็กๆอ่ะเด็กๆมาดูนะคะฉันอยากเป็นอาชีพอะไรนะคะเด็กๆให้เด็กๆวาดลงไปเลยนะคะว่าเด็กๆอยากเป็นอาชีพไหนใครอยากเป็นพยาบาลนะคะเด็กๆก็วาดรูปพยาบาลนะคะพร้อมระบายสีนะคะใครอยากเป็นตำรวจนะคะก็วาดรูปตำรวจนะคะพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะโยงเส้นภาพด้านหน้านะคะด้านหลังนะคะที่สัมพันธ์กันนะคะกับชุดอาชีพต่างๆนะคะเด็กๆอ่ะให้เด็กๆนะคะโยงให้ถูกต้องนะคะอ่ะว่าชุดไหนเป็นพยาบาลนะคะตอนที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะเป็นชุดพยาบาลหรือว่าสถาปนิกนะคะอ่ะง่ายมากเลยนะคะให้เด็กๆโยงไปหาอาชีพนั้นให้ถูกต้องนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะเด็กๆ